ปรึกษาก็คือ มีคำถามเข้ามานะคะมีคำถามจากชาวบ้านเข้ามาเราก็ทีมงานเราก็จะเข้าไปคุย นะคะเข้าไปคุยตรงจุดนี้โดยใช้หลักทางวิชาการเข้าไปคุยนะคะ
อย่างไรก็ตาม การถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำเตาเผาถ่านขนาด 200 ลิตร และการเก็บน้ำส้มควันไม้ ของคลินิกเทคโนโลยีที่นี่ยังคงพัฒนาต่อเนื่อง จากวันนี้ยังคงมีคำถามจากชุมชนมากมาย เช่น การเลือกใช้ไม้ในการเผาถ่าน เทคนิคการเก็บน้ำส้มควันไม้อย่างไรให้ได้คุณภาพ การนำไปใช้ให้เหมาะสมกับพืชเกษตรต่างๆ แต่วันนี้เพียงแค่เริ่มต้น ความสนใจที่เกิดขึ้น อาจทำให้ที่นี่กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ในชุมชนได้ในอนาคต
คืออยากได้ในเรื่องของการ องค์ความรู้ที่กระจัดกระจายอยู่ นะคะก็คืออาจจะมีหลายที่ที่ทำงานวิจัยทางด้านนี้นะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เกิดการรวบรวมซึ่งเราพยายามอยู่นะคะตอนนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าทางมหาลัยไหนที่ทำเรื่องนี้นะคะแล้วเผยแพร่เราก็พยายามอยากจะจัดเก็บเพื่อที่จะได้เป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับน้ำส้มควันไม้แล้วจะได้ถ่ายทอดให้กับเกษตรกรผู้สนใจต่อไปแล้วก็อยากเดินหน้าเรื่องของงานวิจัยเพื่อตอบคำถามของ ชุมชนนะคะก็รู้สึกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะว่า ต่อไปนี้การทำงานวิจัยอะไรก็ตามเนี่ยควรจะต้องคำนึงถึงผู้ใช้ประโยชน์จริง นะคะตอบโจทย์จากผู้ที่ จะเอาผลงานวิจัยของเราไปใช้ให้ได้นะคะแล้วเวลาคิดค้นงานขึ้นมาเนี่ยก็คือ โจทย์นั้นควรจะมาจากชุมชนนะคะนะเพื่อที่จะตอบตรงนี้ให้ได้แล้วก็ ทำให้สอดคล้องกับ ปัจจุบันนี้ที่ การผลิตเนี่ยนะคะโดยเฉพาะทางด้านการเกษตรเนี่ยควรคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคด้วย
ช่วง Sci Trick and Tips
เทคนิคการสร้างเตาเผาถ่านขนาด 200 ลิตร พื้นที่ควรเป็นที่ดอน น้ำไม่ท่วมถึง การติดตั้งเตาถ่านต้องมีพื้นที่ขนาด 1x2 เมตร ควรให้เตาอยู่ห่างบ้านเรือนประมาณ 50 เมตร ควรอยู่ใกล้แหล่งไม้ฟืน หรือแหล่งวัตถุดิบ มีเงินกองกลางเพื่อสร้างและบำรุงเตาภายในชุมชน ผลิตน้ำส้มควันไม้ให้ได้มาตรฐาน สร้างให้เป็นศูนย์เรียนรู้ภายในชุมชน
เทคนิคการทำเตาเผาถ่านขนาดใหญ่และทำน้ำส้มควันไม้ไว้ใช้นั้น นอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้สารเคมีแล้ว ยังได้ผลผลิตที่ปลอดภัยด้วยนะครับ และที่สำคัญครับเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจพอเพียงที่ชาวบ้านนั้นสามารถทำได้ด้วยตัวเองครับสำหรับผู้ชมที่ต้องการนำเอาวิทยาศาสตร์ไปช่วยเพิ่มผลผลิตและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ สามารถเขียนเข้ามาได้ครับที่ตู้ปน200 ปทฟคลองจันทน์กรุงเทพ 10240 นะครับสำนักงานส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น พร้อมที่จะถ่ายทอดให้คุณอยู่ตลอดเวลาสำหรับทุกๆคำแนะนำที่ส่งเข้ามานะครับที่น่าสนใจเราก็จะมีของที่ระลึกส่งไปให้อีกด้วย วิทยาศาสตร์นั้นมีคำตอบให้คุณอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ